พูดไปมึงอาจจะไม่ถูกใจกูไม่สนแล้วทำไมดีแต่ปากแม่งไม่เท่าไหร่ถ้ามึงอยากจะใส่ใช้สมองขอให้เข้ามาขอร้องแต่ใช้บาทาอเพราะว่าไม่มีสมอง Smith Rome ไม่ชื่อกูนั่นคือสิ่งที่มึงควรจำไม่ใช่มันทำแบบเสลอคือมดเข้าไปพวกระยำจำเจด้วยสไตล์ไร้สมองไม่มียังอายปางตายกันทั้งนั้นมันสมองจะเท่าควายคงเสียใจที่เกิดกับมึงตึงหน้าสิวันลึงดึงจัดว่าแรปมึงดีดีไม่พอนะพวกนาหีลาคีไอ้พวกสันดานน่ารำคาญสไตล์ขยะได้มาแต่ยะในใส่สว่างพอชนะไม่ทุได้วะที่กูพูดไปมึงอาจจะไม่ถูกใจกูไม่สนและทำไมดีแต่ปากมึงไม่เท่าไหร่ถ้ามึงอยากจะใส่ใช้สมองให้เข้ามาขอร้องอย่าใช้บาทาอ๋อเพราะว่าไม่มีสมองเวลาแลบแล้วดูโง่อยากโชว์ฟิโฟแต่มีดูโบช่องโหว่ในเซลล์สมองสึกอยากลองของแต่มึงแค่โดนและหลงตัวเองว่าแรปมึงโปช่วยมันโดนกูตลกคนโง่ตลกชิบหายต้องไม่ได้กูควายแต่น้องมึงวายไปแต่สบาย กูจะไม่สนว่ามีชื่อใครในรายการสไตล์น่ารำคาญไปได้แค่มานั่งอวตารกูไม่เคยบอกว่าตัวกูนี่ของจริงแต่ที่กูบอกได้ไม่เคยขอบใครเลยจริงๆนายสัตว์โคตรอันทัดทำได้แค่นี้มันโคตรกระจอกจัด พอละพอละ ถ้าด่าเยอะไป เดี๋ยวควายพวกนี้แม่งจะน้อยใจไอ้สัตว์ เฮีย